มาถึงช่วงปักหมุดทั่วไทยไปกันที่หนองบัวลำพูดีกว่า
ค่ะ
ไปดูประเพณีนี้นิดหนึ่งสงกู่บูชาไฟพระธาตุเมืองพิณฮะว่ากันว่าจัดมาเนี่ยโอ้โหยาวนานนับร้อยปีแล้วนะของชาวหนองบัวลำพูที่ยังคงสืบทอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะคุณสุรศักดิ์อักษรกุลครับท่านผู้ว่าราชการหนองบัวลำพูก็นำชาวนากลางครับแล้วก็พุทธศาสนิกชนมาร่วมพิธี
ค่ะ อืม
สงกู่บูชาไฟ
ค่ะ
นี่ ที่วัดพระธาตุเมืองพิณครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูเพื่อสืบสานประเพณีเก่าแก่ที่ยังรากลึกในหัวใจของผู้คนมานับร้อยปี โดยมีพระธาตุเมืองพิณครับเป็นศูนย์กลางแห่งความศรัทธาและความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์นี่ เขาก็จะมีการระบำรำฟ้อนกันเป็นการ ถวายความเคารพนะฮะ ร่วมกันทำบุญห่มผ้าสงกู่องค์พระธาตุด้วยความเคารพแล้วก็มีการจุดบั้งไฟเสี่ยงทายขอฟ้าขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลอันเป็นการประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีการรำบวงสรวงมีการแห่ผ้าห่มองค์พระธาตุ สะท้อนถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างชาวบ้านกับพระธาตุเมืองพิณ
ค่ะ
คือธรรมเนียมการนำผลผลิตจากไร่จากนาจากสวนมาถวายครับเพื่อความเป็นมงคลควบคู่ไปกับข้อห้ามอันศักดิ์สิทธิ์ในการบูชาด้วยผลไม้3ชนิดณศาลใกล้เคียงที่เชื่อกันว่าเป็นสิ่งสถิตแห่ง องค์พระธาตุและการสานใบไม้เป็นรูปคนและรูปสัตว์
อืม
ตัวแทนของครอบครัวแล้วก็นำมาถวายครับ
ค่ะ อืม
เพื่อเป็นการปกปักรักษาพระธาตุเมืองพิณไม่ได้เป็นเพียงที่สถานประกอบพิธีกรรมเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์โบราณคดีอันทรงคุณค่าสำหรับการสืบสานประเพณีสงกู่บูชาไฟพระธาตุเมืองพิณครับยังคงสืบสานอย่างต่อเนื่อง และคงจะยาวนานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะนับวันนับวันเนี่ยไม่ได้เฉพาะสูญหายนะเขาว่ากันว่าคนเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
เนี่ยฮะ
ก็เป็นสิริมงคลสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ